สวัสดีจ้า มื้อนี้พาพ่อแม่พี่น้องมาคั้นหมาน้อยพี่น้อง นี่คือต้นหรือใบเครือหมาน้อย บ่ฮู้ว่าทางอื่นเพิ่นเอิ้นว่าอิหยังเดะ แต่ทางอ่าจังหวัดเลยเนาะภาคอีสานเพิ่นเอิ้นว่าเครือหมาน้อย เอามาคั้นคั้นคั้น คั้นใส่น้ำ ยองไปพี่น้อง ยองไปเรื่อยๆพู้นล่ะ คั้นจนน้ำออกมาหลายๆก็สิค่อยๆเป็นวุ้นขึ้น นี่เราก็มายองซอยกันนะพี่น้องเด้อ นี่กำลังเริ่มยองนี่เริ่มยองไปคราวหนึ่งนี่เริ่มแล้ว น้ำเริ่มออกเริ่มสิเป็นวุ้นขึ้นมาแน่แล้ว เอายองต่อไปพี่น้อง อิหยังคือยองคั้นนั่นล่ะเด้อ <laughs> คั้นต่อไปพี่น้อง คั้นไปเรื่อยๆ ยองคือยองยานางคั้นคือคั้นยานางนี่ล่ะ นี่เริ่มเป็นวุ้นขึ้นแล้ว หากินยากอยู่พี่น้อง แต่ก็บ่ฮู้ว่ามีไผกินแหน่ <laughs> เนาะ ว่าทางอื่นเพิ่นกินคือทางอ่าเมืองเลยบ่ นี่ยองไปจักหน่อยพี่น้องนี่ มันสิขึ้นนำไร่ดอกเครือหมาน้อยนี่ ขึ้นนำไร่อยู่นำไร่แหน่อยู่นำบ้านแหน่ เอามาปลูกแหน่ นี่เราก็มายอง รสชาติมันก็สิจืดๆ รสชาติก็คือวุ้นล่ะจืดๆ นี่คั้นโอ้เริ่มแล้วใกล้พี่ใกล้แล้วพี่น้องใกล้แล้ว ใกล้สิได้กรองแล้ว ใกล้สิได้ ใกล้สิเรียบร้อยแล้ว อ้าวนี่เห็นบ่เป็นแข็งๆขึ้นมาแล้ว ลำดับต่อไปเราก็ไปเฮ็ดป่นเนาะ ในการปรุงรสก็เฮ็ดป่นปลาไว้ ป่นปลาปรุงรสปลาแดกปลาร้า น้ำปลาผงชูรสบักพริก เครื่องเคียง หอม บักถั่ว แล้วแต่พ่อแม่พี่น้องมัก นี่ได้ที่แล้วพี่น้องได้ที่แล้ว แข็งแล้วแข็งคามือแล้ว มันเราก็สิเอามากรองบัด กรองใส่ป่นนี่เราเฮ็ดป่นไว้แล้วนี่ เฮ็ดป่นใส่ผักหอมใส่ อันนี้เฮ็ดสู่ผู้เฒ่ากิน เพิ่นก็เลยบ่ใส่บักพริก นี่เราเอามาคั้น คั้นใส่ผ้าขาวหรือว่าผ้าด่างนี่ ทางอีสานก็เอาผ้าด่างนี่แหล้วพี่น้องเอ้ย บ้านๆแบบบ้านๆเลย นี่มาคั้นออกกรองออก บีบออกนี่เราก็สิได้จั่งซี้เลย มันก็สิแข็งนะพี่น้อง นี่ คนมาที่นี่ คนให้เข้ากัน เดี๋ยวมันสิแข็งก่อน นี่คนให้เข้ากัน นี่ล่ะเราก็ใส่ป่นใส่บักถั่ว อ่า ฟักยาวเนาะ ใส่ป่นบักพริกน้ำปลาปรุงรสนั่นล่ะพี่น้อง ป่นปลาทู ป่นปลาข่อปลาหยังก็ได้ แล้วแต่มัก แล้วก็มารอเนี่ยบีบใส่แล้วก็คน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 โคเลโคเลให้เข้ากัน อ่า เริ่มสิ เสร็จเรียบร้อยนะพี่น้องคนแล้วๆก็สิเป็นเสร็จเรียบร้อยเอากินได้มาเด้อพี่น้องมากินข้าวนำกัน